วันนี้เราพามาชมตลาดนะคะ ตลาดสดที่ มาเลเซียนะคะ เบิ่งบักพริก บักพริกสองลิงโอ้ย นับหน่วยได้
จักบาท
สองลิงนับหน่วยได้ยังวะ บักนาวถุงจักบาท
ถุงละ2 บาท
หน่วยใหญ่
ป้าเขาขันเอา
เอา กุ้งแช่น้ำปลามันต้องใส่เปรี้ยวเด้
แม่นแม่นลืมลืม
หอมผักแพรวว่าซั่นว่า
เย้ใบอิหยังเนี่ย
ใบยี่หร่าบ่ เอ้ยใบ บักกูดต้นนี่ เอาบ่ เอาบ่นี่ ได้หลายอยู่ได้บาทหนึ่ง เอาบ่อันหนึ่ง ผักอีหยัง
ดมมึงดูแม่นสะระแหน่บ่
สะระแหน่บ้านเขาบ่แน่
เออ
แม่นละมั้ง คือเป็นจังซั่น ใบคือบ่คือบ้านเฮาวะ ออกมาซื้อของนะคะ ออกมาตลาดสด จัดวันเกิดให้ น้องสาวนะคะวันนี้ เอากุ้งหรือเอาปลาหมึก
หาเบิ่งกุ้ง